สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มาเด้อ มาร่วมทำบุญตักบาตรด้วยกันนะคะ
รถเพิ่นเด็กอันนี้เอามา เด็กอะไรที่
ใส่บาตรหลายเว้ย โทษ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 
สาธุ สาธุ สาธุ
ร่วมอนุโมทนา ร่วมอนุโมทนาสาธุการร่วม ตัวแทนถวายของลูกหลวงปู่ทองเขมกาโร ซึ่งขอรายนามนี้ นายกอนุศักดิ์ สายทาคำ ถวายของลูกหลวงปู่ ทางคณะศิษย์เจ้าอาวาส
เยอะจริงๆนะคุณผู้ชมนะน่าจะ ทั้งตำบลหรือว่าจากหลายอำเภอ
ให้ คณะศิษยานุศิษย์ครูบาอาจารย์ได้รำลึกถึงว่าปีนี้ได้ให้ สิ่งอันเป็นมงคลแก่ พระเถรานุเถระคณะศิษยานุศิษย์ที่มาร่วมในงาน
ถอดแน่เกือบนั่นนะ
สองนายกศิริวัฒน์
เป้าใส่ไปใส่
ลืม
ศรี
โอ้ยจะได้เจอแล้ว
ประธาน
เริ่มแข็ง
รองนายกรัฐวันราชเปิด สี่ที่ปรึกษา กำตรง หวังอ้วน ห้าสทสมพรศรีชัย หก สทพิมพ์หานเศรษฐาเจ็ดคุณธนดลศรีชัยแปด คุณเรืองศักดิ์ ศรีสถานเก้าคุณครูวันธนาคำประชาและสิบคุณพี่ราตรีสถานแก้วปัญหา ทั้งสิบท่านที่มีรายนามที่อาตมาเพิ่งได้อ่านไป เมื่อตะกี้นี้นะให้ เป็น เป็นคณะในตัวแทนถวาย กรอบรูปของหลวงปู่โดยนายกอนุศักดิ์นี้เป็นเจ้าภาพ ในการจัดทำ
สาธุสาธุนะคะ
กรอบรูปทั้งสิบกรอบ้
โอ
ถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถระหลวง
พระเยอะมากเลยนะคะ
พระเถรานุเถระ เพื่อที่จะได้เป็นมงคลในงานนี้ และซึ่งในขณะนี้ คุณวาจาพระเถรานุเถระก็กำลังออกรับบิณฑบาต ไปถึง
กำลังจะมาทางนี้นะคะแล้วก็จะ
จุดใดจุดหนึ่งที่เราท่านทั้งหลายมองเห็นอยู่
ไปอีกทางนี้นะคะ
ก็จะเดินมาโดยลำดับ อาจจะนั้นญาติโยม บางท่านอาจจะเดินทางมาในภายหลังก็ดูดูไปปลายแถวนะโยมนะดูไปปลายแถว ว่าปลายแถวนั้นตั้งที่สุดอยู่ตรงไหน เราท่านทั้งหลายก็ไปตั้งต่อ นะสิ่งที่ ทำบุญตักบาตรก็ มีอาหารและบิณฑบาตที่ญาติโยมได้จัดเตรียมมา อาจจะยืนหรือจะนั่งก็ได้แต่ว่าถ้ายืนนี่ก็สะดวก แต่ขอให้ท่านทั้งหลายได้ถอดรองเท้าจะเหยียบรองเท้านะ นี่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผู้ ผู้ปฏิบัติงอผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบล้วนแล้วแต่เป็น
ทางนี้นะคะก็จะเป็น ผู้อาวุโสเนาะก็จะมานั่งอยู่ทางนี้นะคะ
คณะศิษย์ ขององค์หลวงปู่
เยอะมากเลยนะคะโอ้น
พระครูสุวิทย์ธรรมสุนทร ดังนั้นเมื่อเดินทางมาในภายหลังก็ จัดแถว ตั้งไปโดยลำดับ พระเถรานุเถระหลวงพ่อ หลวงปู่ หลวงตาหลวงพี่แล้วก็ออกรับบิณฑบาตเมตตาญาติโยมนะเป็นการ
ใส่เสร็จแล้วนะคะก็ให้ชมภาพบรรยากาศนะคะ
จะแล้วเสร็จทำงานเพราะว่า ปีหนึ่งมีครั้งเดียวครั้งเดียวมีอยู่ปีหนึ่งก็คือเราได้กำหนดเป็นมิตรหมาย อันดีเพื่อที่จะได้ ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน ซึ่งตรงกับวันที่ ห้ากันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งวันนี้ตรงกับวันศุกร์สุดสัปดาห์ แต่ก็หลายๆปีที่ผ่านมาแม้จะเป็น
ใส่บาตร พอใส่เสร็จแล้วนะ มีซื้อแน่
เวลาส่วนของข้าราชการข้าราชการก็มา
แล้วบ่ซื้อบาตร
แม้กระทั่งนักเรียนก็มาช่วยงาน อย่างน้อยได้ล้างถ้วยล้างชาม ได้จัดเตรียมสิ่งต่างๆให้กับ ญาติโยมเมื่อทำบุญตักบาตรแล้วเราจะมองไม่เห็นชัดทุกท่านเมื่อใส่บาตรแล้วนะเชิญ ญาติโยมเข้าสู่ มณฑลพิธี ศาลาอุโบสถเราจะมองเห็นกำแพงแก้วนะ พูดไปเลยว่ากำแพงแก้ว ภายในก็จะเป็นสถานที่นั่งเพราะว่าถ้าบนศาลาหรือภายในศาลาอุโบสถก็คงรับรอง ญาติโยมไม่เพียงพอแล้วก็เข้ามาภายในกำแพงแก้วก็ มีเสื่อมีศาสตร์ ผู้อยู่ประจำที่เจ้าที่ ผู้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ก็มีเสื่อมีศาสตร์ก็ นำมากองไว้เพื่อให้ ญาติโยมได้รองรับ ครูว่า
สาธุสาธ
เพื่อนั่ง
ุ
อยู่ด้วยกันจนกว่าจะ แล้วเสร็จพิธีนะโยมอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งไปไหน วันนี้เรามาทำบุญอุทิศให้กับหลวงปู่ ผู้ที่ ดำรงชีวิตอยู่ เมื่อมีลมหายใจอยู่ในขณะนี้ เราก็นำพาลูกหลานได้กระทำบำเพ็ญ เมื่อเราล้มหายจากใจไปจากกันไปก็ ให้ลูกหลานที่ติดตามมานั่นแหละ ได้มาร่วมทำบุญสืบทอด แม้กระทั่งคณะศิษยานุศิษย์ซึ่งเป็นพระเถรานุเถระ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพยานสิทธาจารย์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณ พระธรรมวัชรญาณวิสิทธิ์ หลวงพ่อเจ้าคุณชัยทวีพุทธจิตโต ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปทุมวนาราม
สาธุ
กรุงเทพมหานคร
สา ธ
ซึ่งเป็นคณะศิษย์รุ่นใหญ่ที่นำพาคณะศิษย์รุ่นเล็ก
ุ
รุ่นเล็กลงมาก็มีเจ้าคณะอำเภอวานรนิวาส ก็ มีอาตมาภาพอยู่วัดสัมมาธัญญาวาสกรุงเทพมหานคร
โอ้โฮพระเยอะมากเลยนะคะ
ก็มาร่วมและก็นำพาคณะศิษย์ ท่านพระครูใบดีกาวิเนศวชิโรท่านพระครูใบดีกาอาทิตย์ฉันทรัตโนวงเล็บแสง ซึ่งเป็น ผู้ปฏิบัติหน้าที่ ในการจัดงาน บำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานอุทิศ ให้ แด่องค์หลวงปู่พระครูพิพุทธธรรมสุนทรกองกองเขมจาโร ซึ่งอดีตของหลวงปู่ตำแหน่ง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ทางด้านการปกครอง ก็ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอวานรนิวาส อากาศอำนวยธรรมยุทธ์ ก็ดูแลทั้งสี่อำเภอในเขตปกครองนี้วานรนิวาสอากาศอำนวยคำตะกร้าบ้านม่วง
สาธุนะคะ
ซึ่งหลวงพ่อเคยเป็นอดีตมา ในการปกครองคณะสงฆ์ แล้วก็เป็นอดีตเจ้าวาด วัดศรีสำราญหรือบ้านจำปาดง ที่เราเรียกกันว่า หลวงพ่อใหญ่
สาธุสาธ
ถ้าหลวงพ่อน้อยนี้จะอยู่วัดจุลธรรมคือหลวงพ่อเจ้าคุณ
ุ
พระยานสิทธาจารย์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็มาเป็นต้นแบบเป็นประธาน เป็น